ไหนอ่ะ
สำราญครับพ่อ
ฮะ
เรือสำราญครับบ้านโพ
อ๋อวัดวัดรวยสำราญบ้านโพ
วัดอะไรนี้
วัดสำนักสงฆ์รวยสำราญ ตรงบ้านโพตรง
สำนักสงฆ์ลุยสำราญครับพ่อ
ของไอ้ วิหมานนี่หว่า
ครับ
เออเดี๋ยวเอาไข่ไปกินมา
พี่ชาลีมาอยู่ด้วยพี่ชาลีมาอยู่ด้วย
ครับผม
ขอพรนะครับข้างในเราจะไม่ให้ไปจุดธูปจุดเทียนเลยนะเออนะเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีการปูพรมปูหญ้าเทียมนะครับนะท่านเดินสบายคือผมไม่อยากให้แนะนำท่านขึ้นลิฟต์นะ เพราะอะไร ท่านเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยเหมือนท่านท่องในป่าหิมพานต์นะครับได้ดูสิ่งต่างๆถ้าท่านขึ้นลิฟต์เนี่ยบางทีท่านจะมองไม่เห็นหลายๆอย่างนะครับเมื่อคืนนี้ผมฟังพี่ชาลีเจริญสุขเออผมก็ได้ฟังได้ฟังมันเรื่องจริงถ้าขึ้นลิฟต์เนี่ยบางส่วนเนี่ยท่านจะมองไม่เห็นเลยนะครับนั้นถ้าท่านเดินขึ้นมาท่านจะเห็นตั้งแต่ตอนขึ้นบันไดมาแล้วท่านจะสัมผัสสิ่งต่างโดยเฉพาะด้านหน้าที่ท่านกำลังไหว้จุดธูปเทียนเนี่ยเห็นไหมครับ เรือหงส์องค์พญานาคนะครับเราเคยเห็นไหมครับ